สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปวิดีโอนี้พี่ก็จะมาทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการจับสัตว์ที่สำหรับเอาไว้ฟาร์มทรัพยากรต่างๆในเซิร์ฟครับ โดยผ่านแอป Dodo Rex ที่เขามีโหลดใน Play Store นะครับ อันนี้ก็เป็นรายชื่อเขาเรียกว่าสัตว์ใน map ที่ ark mobile มีนะครับ ก็จะมีประมาณประมาณ แปดสิบเก้าสิบ ตัวนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาแนะนำสำหรับสัตว์ที่สายฟาร์มเบอร์รี่นะครับ อันแรกก็คือสายฟาร์มเบอร์รี่นะครับ ก็คือเจ้า Bronto นะครับที่แอป Dodo Rex ที่เขาแนะนำทรัพยากรมานะครับว่าเจ้า Bronto นี่สามารถฟาร์มเบอร์รี่ได้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็จะมีสัตว์หลายๆอย่างนะครับที่สามารถฟาร์มเบอร์รี่ได้นะครับ ก็ลองโหลดมาดูได้นะว่าสัตว์ตัวไหนสามารถฟาร์มเบอร์รี่ได้บ้างนะครับ แต่สัตว์ที่สามารถฟาร์มเบอร์รี่ได้เยอะที่สุดก็คือเจ้า Bronto นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในเซิร์ฟว่าเจ้า Bronto สามารถฟาร์มเบอร์รี่ได้เยอะที่สุดจริงๆหรือเปล่าครับ เดี๋ยวพี่จะไปทดลองฟาร์มให้ดูนะว่าไปจับให้ดูนะว่าสัตว์ตัวนี้สามารถฟาร์มเบอร์รี่ได้เยอะจริงๆหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมนะครับ เอาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์จับเจ้า Bronto คอยาวกันนะครับ ก่อนอื่นเราก็ craft อานก่อนนะครับ เดี๋ยวเราดูอานว่ามัน craft ในเลเวลเท่าไหร่นะครับ อานเจ้า Bronto นะครับ มันเรียนเกมในเลเวลประมาณ หกสิบ กว่าหรือว่า แปดสิบ กว่าเนี่ยนะครับ ก็สามารถ craft ในโต๊ะสวิตตี้ได้นะครับ โต๊ะไม้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอาน Bronto craft ใน engram เลเวลเท่าไหร่นะครับ ก็เราก็พิมพ์หาเลยก็ได้นะครับ พิมพ์แค่ชื่อข้างหน้าประมาณสามตัวก็เจอแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็อานธรรมดาก็จะครับเลเวลหกสิบสามนะครับ แล้วก็อานแบบฟาร์มที่สร้างบ้านได้ก็ประมาณ แปดสิบสองนะครับ ก็สามารถเรียน engram ในเลเวลประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถ craft ในโต๊ะสวิตตี้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็ครับใช้พวกหนังไฟเบอร์เหล็กแล้วก็ไข่มุก แล้วก็ใช้ซีเมนต์ด้วยนะครับ ตอนนี้พี่ก็ craft เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็เตรียมไปจับด้วยกันนะครับ ก็เตรียมยาคูณเรียบร้อยนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่ๆที่ยังไม่มียาคูณก็ต้องเลือกจับเลเวลตัวเลเวลน้อยๆนะครับ อย่าจับเลเวลเกินร้อยนะครับ มันก็จะจับนานนะครับ แต่ถ้าใครที่มียาพวกนี้นะครับ ก็จะช่วยได้นะครับ ยาคูณสิบคูณสามนะครับ คูณสิบห้าอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็เตรียมลูกดอกยาสลบเรียบร้อยนะครับ เตรียมพร้อมนะครับ แล้วก็เบอร์รี่นะครับ เบอร์รี่ก็สามารถฟาร์มได้ตามต้นต้นหญ้าต้นไม้แถว ทั่ว map เลยนะครับ มีนะครับ เดี๋ยวพี่ไปฟาร์มให้ดูก็ได้นะครับ ว่า เบอร์รี่สามารถเก็บได้ ข้างๆเกาะพี่นี่ก็มีนะครับ เบอร์รี่นะครับ เยอะแยะเลยนะครับ ก็ทรัพยากรสามารถฟาร์มได้หมดเลยนะครับ เพราะข้างเกาะพี่นี่ก็จะมีบอนโต้เยอะอยู่นะครับ เกิดรอบๆเกาะนะครับ เดี๋ยวเราวิ่งหากันนะเนี่ยครับ ต้นเบอร์รี่ก็มีประมาณนี้นะครับ จะได้พวกเบอร์รี่ได้ ไฟเบอร์อะไรด้วยนะครับ เราก็สามารถเก็บได้เลยนะครับ พวกนี้นะครับ สามารถฟาร์มนะครับ ถ้าเรายังไม่มีสัตว์ก็สามารถใช้มือเก็บเกี่ยวได้นะครับ พวกทรัพยากรนะครับนะครับ ตอนนี้เราเจอบอนโต้หนึ่งตัวแล้วนะครับ นี่ครับได้แครอทด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจับดูกันว่า เจ้าบอนโต้ จะสามารถฟาร์มเบอร์รี่ได้เยอะจริงๆหรือเปล่านะครับ ก็สำหรับผู้เล่นใหม่ไม่รู้ก็ลองนำไปใช้ได้นะครับ แต่ถ้าผู้เล่นใหม่ยัง จับสัตว์นี่น่าจะจับบอนโต้นี่น่าจะยากอยู่นะครับ เดี๋ยวเราดูเลเวลเท่าไหร่นะครับ เจ้าบอนโต้ตัวนี้ เนี่ยเลเวลสิบห้าประมาณสิบห้าเนี่ยจับสบายเลยนะครับ แล้วก็ยิงมาเลยนะครับ มันจะเดินเข้าหาป้อมแล้ว โอ้โหมาแล้วนะครับ โอ้โหสองดอกสลบเลยนะครับ อันนี้เลเวลมันค่อนข้างจะน้อยนะครับ ก็ ตอนสัตว์สลบเราก็ต้องใส่พิษแมงกะพรุนนะครับ หรือว่ายานาร์โคติกยาสีเขียวนะครับ เป็นยาสลบนะครับ ถ้าใครยังไม่มีนะครับ ก็สามารถฟาร์มแถว เจ้าแมงกะพรุนได้เลยนะครับ แถวทะเลนะครับ ก็จะอัดพิษแมงกะพรุนเข้าไปก่อนนะครับ นี่ก็จะมา ทดลองให้ดูนะว่า ในแอปโดโดบอกว่าเจ้าบอนโต้สามารถฟาร์มเบอร์รี่ได้เยอะที่สุดนะครับ แต่เจ้าบอนโต้ก็สามารถฟาร์มได้หลายๆอย่างนะครับ แต่เห็นแอปโดโดเขาบอกว่า สามารถฟาร์มเบอร์รี่ได้ดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันสามารถฟาร์มอะไรได้บ้างนะครับ แต่น่าจะเป็นสายฟาร์มเบอร์รี่ที่ดีที่สุดนะครับ เมื่อเราอัด สายพิษแมงกะพรุนแล้วนะครับ ถ้าเป็นผู้เล่นทั่วไปก็ เลเวลสิบห้านี่จับสบายเลยนะครับ แต่เลเวลมันจะน้อยนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้เลเวลเยอะ ถ้าเล่นเซิร์ฟที่มีแอดมินก็ สามารถเรียกใช้บริการแอดมินได้นะครับ แต่ละเซิร์ฟก็ไม่รู้ว่าเขาจะตั้งราคาการอัพ เลเวลสัตว์ประมาณไหนนะครับ แต่ของพี่ก็จบในตัวเดียวนะครับ ตัวละห้าบาทนะครับ สำหรับเจ้า Bronto นะครับ ตัวละห้า ห้า wallet เองนะครับ ก็ช่วยสนับสนุนเซิร์ฟได้นะครับ อีกอัพเลยนะครับ การอัพเลเวลก็จะทำให้สัตว์ตื่นเราตื่นไวมากเลยนะครับ พี่ก็จะอัพประมาณสามร้อยกว่านะครับ สมมติสัตว์เราเลเวลมันมันจะตันนะครับ เราก็สามารถตีให้เลเวลบวกมันลงได้นะครับ มันจะมีเลเวลบวกอยู่นะครับ แค่ตีเราก็ ใช้อาวุธยิงก็ได้นะครับ มันก็จะลงไวหน่อยนะครับ ยิงเลยนะครับ นี่นะครับ เราไม่อยากได้เลเวลตันเราก็ยิงเลเวลลงมานะครับ อัดอัดเข้าไปนะครับ เราใส่เบอร์รี่อะไรก็ได้นะครับ สมมติถ้าใครไม่มี ยาคูนะครับ ใส่เบอร์รี่ไปแค่อัพเลเวล <coughs> มันก็ขึ้นแล้วนะครับ <coughs> การจับสัตว์ในหมวดบูตอนนี่ ถ้าเลเวลยิ่งสูงก็จะจับ เขาเรียกว่าค่าอาหารค่าเทมันจะขึ้นช้ามากเลยนะครับ ถ้าไม่มียาคูณช่วยก็ มันจะจับสัตว์ได้ช้ามากเลยนะครับ อันนี้พี่จะใส่ยาคูณสิบห้าไปนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ มันขึ้นไวมากเลยนะครับ นี่นะครับ จะได้แล้วนะครับ สำหรับหมวดบูตอนก็เลือกเลเวลที่มันไม่สูงมากนะครับ ยิ่งสูงก็ยิ่งจัดสับได้ช้ามากเลยนะครับ แล้วก็อัพ stack ไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองการฟาร์มเบอร์รี่ว่าจะได้เยอะหรือเปล่านะครับ อัพเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ที่ขี่ใส่เลยนะครับ ตอนนี้พี่จะเน้น speed เลยนะครับ สปีดสองร้อยยี่สิบนะครับ ตอนนี้ในเซิร์ฟกำลังมืดเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาลองฟาร์มกันดูว่า มันจะฟาร์มได้เยอะจริงหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ โอ้ นี่นะครับ ฟาร์มแป๊บเดียวนะครับ ดูนะครับ โอ้โห ได้เบอร์รี่เต็มเลยนะครับ นี่นะครับก็คือ สามารถฟาร์มไม้นะครับ แทส พวกฟางก็ได้นะครับ พวกแทสนี่ได้เยอะอยู่นะครับ มันก็จะขึ้นอยู่ที่จุดที่เราไปฟาร์มด้วยนะว่าจะมีทรัพยากร อันนั้นขึ้นเยอะหรือเปล่านะครับ สมมติเราจะฟาร์มเบอร์รี่เราก็เลือกจุดที่มีเบอร์รี่พวกต้นหญ้าเยอะๆนะครับ นี่นะครับ ก็รอบเกาะพี่ก็พอมีอยู่นะครับ ดูนะครับฟาดแป๊บเดียวนะครับ ก็จะได้ เบอร์รี่มาเต็มเลยนะครับ ไม้ได้ไม้อยู่นะครับ ไม้กับแทส ก็สามารถใช้ฟาร์มทรัพยากรในเซิร์ฟได้นะครับ แต่สามารถฟาร์มเบอร์รี่ได้ดีที่สุดนะครับ ก็ได้เยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวจะฟาร์มให้ดูอีกหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรา teleport ไป ตรงป่าเรดวูดดีกว่านะครับ ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน เขตป่าแดงนะครับ หรือว่าป่าเรดวูดนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในโซน พี วี พี นะครับ แถวนี้ก็จะมีต้นเบอร์รี่เยอะเหมือนกันนะครับ ฟาดเลยนะครับ มันสามารถ ตีฟาร์มเอาพวกดอกไม้หายากด้วยนะครับ ดอกไม้ป้อมปืนก็ได้อยู่นะครับ มันก็จะอยู่แถวแถวขอบขอบ ป่าเมซอนนะครับ ก็ฟาดไปเลยนะครับ นี่นะครับก็ เดี๋ยวเราลองวิ่งไป ข้างป่าเมซอนกันนะครับ ก็สามารถใช้ฟาร์มพวกเบอร์รี่พวกไม้แทนได้นะครับ เซิร์ฟพี่ก็เป็นหมวด พี วี เอ็กซ์ นะครับ น้องๆคนไหนสนใจเล่นก็มาฟาร์มเอาชีวิตรอดได้นะครับ ตอนนี้ทางเซิร์ฟก็เปลี่ยนปรับเปลี่ยนการแจกของใหม่แล้วนะครับ จะไม่แจกของให้ผู้เล่นแล้วนะครับ ก็ผู้เล่นคนไหนสนใจเขาเล่นก็ทัก Messenger ใต้คลิปมาได้เลยนะครับ ทักมาขอรหัสเขาเล่นนะครับ พวกกฎกติกาต่างๆนะครับ ก็จะมีช่องทาง donate ซื้อของในเซิร์ฟด้วยนะครับ ของในเซิร์ฟก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ตรงนี้ก็เบอร์รี่ก็เยอะเหมือนกันนะครับ เซิร์ฟก็เปิดมาเกือบสี่ปีแล้วนะครับ เป็นเซิร์ฟดึกดำบรรพ์เลยนะครับ ไม่มีการปิดนะครับ เดี๋ยวเราจะวิ่ง ไปข้างๆขอบ map นะครับ ขอบขอบเจ้าป่าเมซอนนะครับ ไปดูต้นหญ้า ก็จะมีมันจะได้ฟาร์มพวกเห็ดได้ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าติดตัวอะไรนะครับ ฟาดเลยนะครับ เนี่ยนะครับ พวกดอกไม้หายากนะครับ ก็สามารถเอาไปทำพวกยาพวกคิบเบิลต่างๆนะครับ พวกเห็ดก็จะอยู่ในป่าเมซอนนี่นะครับ ต้นไม้ที่อยู่ในน้ำนะครับ ก็สามารถใช้บอนโต้ได้นะครับ แต่ ก็จะมีสัตว์ที่สายฟาร์มพวกนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวพี่จะมาลองฟาดให้ดูว่าบอนโต้เนี่ยมัน มันก็ฟาร์มได้นะครับ แต่มันก็จะได้น้อยนะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะทยอยทำคลิปเรื่องการ ใช้สัตว์แต่ละสายพันธุ์นะครับที่มาฟาร์มพวก ทรัพยากรต่างๆที่ในเซิร์ฟที่สามารถฟาร์มได้นะครับ ว่าตัวไหนสามารถฟาร์มอะไรได้ดีที่สุดนะครับ เจ้าบอนโต้นี้ก็สามารถฟาร์ม เรียกว่าฟาร์มเบอร์รี่ได้เยอะที่สุดนะครับ นี่ครับต้นไม้ขอบขอบ ขอบขอบป่าเมซอนนี่นะครับ ต้นหญ้าเล็กๆนะครับ ก็จะสามารถ ฟาร์มบอกพวกอะไรนะ ดอกไม้หายากแล้วก็ต้นไม้ป้อมปืนนะครับ แล้วก็ต้นไม้ที่อยู่ในน้ำนี่ก็สามารถได้เห็ดแรด้วยนะครับ แต่ไอ้เจ้าบอนโต้นี่มัน ตีได้น้อยนะครับ มันตีได้เยอะที่สุดก็คือเจ้าเบอร์รี่นะครับ ก็มาดูกันว่ามันฟาร์มอะไรได้บ้างนะครับ นี่นะครับก็ได้เห็ดด้วยนะครับ แต่มันจะได้น้อยนะครับ ต้นต้นไม้ต้น ต้นไม้ป้อมปืนก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่มันจะได้น้อยนะครับ แต่ก็ใช้ฟาร์มได้นะ ถ้าใครขยันนะครับ แล้วนะครับคลิปวิดีโอนี้พี่ก็ พามาจับเจ้าบอนโต้นะครับ ที่สายฟาร์มเบอร์รี่ที่ดีสุดใน ARK นะครับ ARK Mobile นะครับ แค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะมาดูกันว่า พี่จะมาทำตัวไหนนะครับสำสำหรับสายฟาร์มอะไรบ้างนะครับ ที่จะทำพยายามทำให้ครบที่สุดนะครับ ว่าสัตว์แต่ละตัวสามารถฟาร์มอะไรได้บ้างนะครับ รอติดตามชมได้นะครับ เอาละนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็ ฝากกดติดตาม พี่เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเวลาพี่ลงคลิปใหม่ๆก็ได้รับการแจ้งเตือนทันทีนะครับ วันนี้ก็พามา จับเจ้าบอนโต้ฟาร์มเบอรี่ให้ดูแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ